อืม
สี สี
<laughs>
ทา
สี่เอคือแบบไล่จนถูก
สี
อ่านเสียงธรรมดาได้ไหม
พา น้อย
อ่านต่อเร็ว
หมดแล้ว
ต่อเร็ว อ่ะให้มิวเชคอ่านต่ออ่ะฟูจิไม่ไหวให้มิวเชคอ่านต่ออ่ะ
ฉันอ่านไม่ค่อยได้อ่ะ ฉันสายตาดีฉันมองได้แต่ว่าฉันปากฉัน
โอ้ยเปลือกมากมิวเชคอ่านเลยปะเร็ว
โอ้ย
หนูแหละอ่าน
ตะ เคตะ
เออ
เข
ตะเข้
ตะเค
อืม
ปิขา
บี
บีทา
อืม ต่อเร็วจะจบแล้ว ผู้อะไรอ่ะ
อะไร ผู้ เท้า ผู้
คนแก่เรียกว่าอะไรผู้อะไร
เถา ผู้ทา
ทอเอาเทาเทาเอก
ท่าเท้า
เออเท่าอ่ะต่อ
ผู้เฒ่า ทานี
เออ
ทิ ดา
อืม
สาม
เรือ
เผา
เออ
ฝา
ฝ่า
ฝาทุ ดี
เออ
ผู้
ไม่ไม่ไม่ผู้
สา มา ผู้
ภูเฉย
ผู้ สา มา ดา
ๆเออ
ยาย ถา ยายท่า
สระอะไร อันนี้สระอะไรครับ สระอะไร
มาแต่ชอบคำหนู
เอาไม่ขำอ่ะ
แต่ว่า
สระอะไร
ขอคำ
นี่ไม้อะไร สระโอใช่ไหม
สระโอ
ยอโอ
ยอโอโยนออีนี ยอ
โยเนีย
ดะ
โยโยทอทออา
ทา
อ่านว่า
โยธา
เจ้าอะไร
เจ้า
เหมือนคำเนี้ย
ทา
เหมือนคำเนี้ย
สี
เออ watch
นาฬิกา
อืม
อา พาละ
อืม chicken อะไร
ไก่ ตะเภา
เออ เสียวเท้าหนู อ่ะอ่านยาวไปเลย
ภาษาบาลีนี้
ภาษาบาลีนี้
ผู้เฒ่า
ผู้เฒ่า
ผู้เฒ่าผู้แก่
ผู้แก่
พอใจใช้
ไม่มีเท้าอ่ะ
อ่ะต่อไป ชี้ขาไปไหน เออขี่ลาไปไหน
ขี่ลาไป
mountain
ไปภูเขาขี่
ขี่
สาเผาไปในน้ำ
สำเภาคืออะไรสำเภาคืออีกชื่อหนึ่งของเรือ
เป็นเรือที่เร็ว
อ่ะ เป็นเรือที่สำหรับเอาไว้ขนของไปค้าขายเรียกเรือสำเภาเรือใหญ่ๆขนของ
แต่ว่ามันเร็วหรือช้า
ต้องช้าสิใหญ่มันจะวิ่งไม่เร็วไปถามตาไปถามตาไปว่าเรือสำเภาเป็นไง
แต่ว่า เรือเล็กๆเรือเล็กๆมันเร็วใช่ไหม
ใช่เรือเร็วก็ต้องเร็ว
อ่านจบยัง
ไปถามตานะว่าเรือสำเภาเป็นไงนะอย่าลืมนะอ่ะต่อไปไม่อะไร
ไม่
ไม่มี business
มีธุระ
อืม
ก็ไปดูกิ
ก็อะไรเราไม่บางคนละบรรทัดแล้วไม่มีธุระ
ก็